สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเสียงดังมาก จะมา update นกเงียบๆค่ะ ไม่ยอมเงียบ คือมีน้องๆขอมาเยอะว่าไหนขอดู เสียงดังมากเลยหันมาทางนี้ เสียง ที่ดังๆเป็นเสียงของซันคอนัวนะ เดี๋ยวเอามานี่ก่อน
เปิดในบ้านก่อนดีกว่าค่ะ
เข้ามาก่อนนะ ไม่งั้นพูดไม่ได้ยินเลยซันคอนัวตะเบงเสียงแข่งกับแม่
ใช่ค่ะ
คือจะกี้จะออกไปแล้วก็จะไปบอกว่าเราจะอัปเดตนกเพราะมีพอเราถ่ายคลิปหมงหมาอะไรอย่างนี้ น้องๆก็บอกว่าไหนอะนกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อยากดูนกอยากดูนก
เดี๋ยวแม่อธิบายก่อนนะที่จะออกไปเพราะว่าไม่งั้นต้องตะโกนดังมาก คือนกอ่ะ จะมีของเราอ่ะ
ซันคอนัว
ซันงอนัวกรีนชีคเลิฟเบิร์ด
ชิ ระเบิดแล้วก็ฟอพับ
ฟอพัสแล้วก็แตงไทยที่เป็นไคแต่แตงไทยตายไปแล้ว
แม่ร้องไห้หนัก
ก็คงจะรู้แล้วแหละเพราะทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วแตงไทยเขาแบบว่า heat stroke ตายไปเสียใจมาก แล้วก็ฟอพัสตอนนี้ฟอพัสไม่อยู่แล้วไม่ได้ตายแต่ว่า
แต่ว่าให้
เราย้ายบ้านให้เขาก็คือใช่ก็จะมีย้ายไปหลายบ้านนะบางบ้านส่วนมากก็จะเป็นคนที่เลี้ยงนกอ่ะมีตัวหนึ่งให้พี่เป่าไปด้วยสีเขียวเคยทำคลิปแล้วเหมือนกันเอ๊ะทำคลิปป่ะ
เพื่อนแม่
ไม่ได้ทำไม่
ไม่ได้ทำเอาถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็คือ ฟอพัสเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เราต้องคอยดูแลเนาะเขาตัวเล็กแล้วเขาไม่สบายบ่อยแล้วบางทีแบบแม่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเพราะว่าอะไรว่างานก็ยุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะอยู่ข้างบนเราเอานกไว้ข้างหลังเนี่ยเอาฟอพัสมาไว้ไม่ได้เคยเอามาไว้แล้วแล้วน้อง
คนละโซน นะคะเป็นหินสโตก
ก็ตายเป็น heat stroke ตัวหนึ่งแล้วก็ ต้องเอาไปไว้ข้างบนซึ่งก็ต้องแยกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟอพัสเนี่ยจะต้องแยกเป็นกรงกรงกรงเป็นคู่ๆอะไรอย่างงี้
กลายเป็นคู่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 ซึ่งเราก็ไม่มีกรงเยอะขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่มีเวลาเพียงพอ
แล้วมันจะมีบางคู่ที่ไข่เก่งมากเดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวออกลูกมาซึ่งเราก็แบบว่า
ไม่ไหว
เคยมีเอาลูกส่งต่อให้คนอื่นด้วยเหมือนกับว่าเราเลี้ยงไม่ไหวแล้วแล้วก็ แล้วตัวพ่อแม่เองแม่ก็เลี้ยงไม่ไหวก็เลยมีการส่งต่อแล้วก็ตอนนี้เขาก็
แล้วมันป่วยง่ายด้วยขี้ตกใจ
ออกลูกออกหลานเต็มเลยเขาจะแบบคนที่เราย้ายบ้านมาเขาก็จะส่งลูกมาให้เนี่ยน้องออกลูกลูกน้องอันนี้อันนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะแบบว่าก็ดีดีแล้วก็ฉะนั้นตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นที่เสียงดังกรี๊ดกราดโวยวายอยู่ข้างหลังก็คือซันคอนัว6ตัว กรีนชีค4ตัว
เอ้ย6 หรือ 7คะ
ฮะ
อ๋อ
6
6
จะ7ได้ยังไงล่ะลูกแล้วก็ เลิฟเบิร์ดนับไม่ถ้วนเชื่อไหมแม่ไปนับหลายครั้งมากเลย
นับไม่ได้มันบินไปบินมา
นับไม่ได้เพราะว่ามันย้ายไปย้ายมาเอาตัวนี้นับไปแล้วแล้ว
แล้วเขาออกลูกหลานเยอะมา
ไม่แล้วสีนะสีก็คล้ายกันสมมติอ่ะนับจำไว้ว่านับไอตัวนี้แล้วไอตัวนี้มาเอ๊ะใช่ตัวนั้นเปล่าไปดูกันค่ะ
ก
มีหลานไหมมีหลานไหมถึงขั้นมีหลานยัง
มีแล้วมีแล้ว
หลานแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็คือ
คือแบบว่าลูกของลูก
รุ่นจำได้สาม
คือมันจะมีอย่างนี้ อ่า รุ่น original มีลูก
รุ่น original ที่เราซื้อ
ทีนี้รุ่น original ที่มีลูกเนี่ย มันไม่ได้มีทุกตัว บางตัวก็ยังไม่มีแฟน บางตัวเป็นคู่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 ใช่ไหมแล้วก็มีตัวขี้อยู่ เสร็จแล้วไอ้ลูกของที่มันเป็นคู่เนี่ย มันก็มาเป็นแฟนกับตัวสายเซต original อ่ะ
ความรุ่น
แล้วก็มีลูกอย่างเงี้ย
อืม
เรียกว่าหลานไหมอ่ะ ไม่รู้ <laughs> ไปดูกันค่ะซูกัสซูกัสนะคะ กีวี แตงโมลูกอม ใช่ลูกอมไหมอ่ะจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรนะอ๋ออมยิ้ม อมยิ้ม เป็นลูกซึ่งหน้าตาเหมือนพ่อมากเป๊ะเลย เสียงดังมาก นี่ แล้วหลังจากที่เขามีลูกสองตัวนี้ใช่ไหมซูกัสกับกีวีอ่ะเขาก็เคยไข่มาอีกรอบนึง แต่ว่าไม่ฟัก แล้วฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ไข่แล้วก็ไม่รู้ทำไม ก็เนี่ยก็จะมีแค่นี้นะคะ ซันคอนัว เหมือนเดิม6ตัว เลี้ยงง่ายไม่เคยเจ็บป่วยนะ แล้วก็แบบว่าแข็งแรงกินเก่ง ปกติเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบปล่อยอิสระในนี้เลย ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเอามาเก็บในนี้ เพราะว่าเขาไปแทะหลังคาจะเป็นรู แล้วถ้าเขามุดออกไปได้ก็คือกรหายไปเลย ฉะนั้นเราก็เลยต้องเก็บเขาไว้ก่อน แล้วก็หลังลงลวดอะไรก็เจาะทะลุพุหมดเลยแบบว่าเละเทะเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วมุ้งลวดเนี่ยเปลี่ยนเท่าไหร่เขาก็กัด
เนี่ยทำให้ดู
เนี่ยให้ดูเลยเละอ่ะ แล้วก็มาเห็นไหมขอบประตูบ้านเราเนี่ย มีมือซันคอนัว เดี๋ยว เงียบก่อนเงียบก่อนลูกเดี๋ยวบ้านใหม่นะ จะมีที่ให้เขาบินได้อิสระนะมีกรงให้ โอเคไหมคะ แล้วตัวนี้ก็คือไข่ดาว ไข่เจียวสองตัวนี้มาก่อนเลยไข่ดาวไข่เจียว
จำได้เหรอ
จำได้เพราะว่าเขามีห่วง ส่วนตัวอื่นเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
จำได้จำได้
หนูจำได้ตัวไหน
อันนี้ไข่ดาวอันนี้ไข่เจียวอันนี้ไข่อันนี้ไข่ตุ๋ม ไข่ตุ๋น อันนี้ไข
ไข่ต้มไข่เค็มอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้จริงๆมีด้วยเหรอไข่หวาน
่ต้ม ไข่เค็มอันนี้ไข่หวาน
มี
อ่ะต่อมาเงียบก่อนนะแม่อ่ะเดี๋ยวเอานี้ออกนะมันจะได้มองเห็นชัดๆเลิฟเบิร์ดเดิมเนี่ยโอ้โห
เหล่าเลิฟเบิร์ด
มันจะมี
มันก็จะมีโซดาไมโลโอวัลตินมังคุดกล้วยหอมกล้วยอะไรแบบนี้กล้วยปิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
อันนี้มังคุด
อันนี้ไม่ใช่
ค็อกเทล
พิมพ์ตัวไหนไมโลอ่ะ
ไมโลตัวนี้นะคะ
ไหน
เฮ้ยทำไมมีตัวเหมือนไมโลเพียบเลยอะคะ
มีตัวเหมือนไมโลสี่ตัว หาไม่เจอ
นี่ไงกล้วยปิ้ง
มันจะมีกล้วยปิ้งเนี่ยตัวเนี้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 ยเห็นไหม
ที่จำได้
เพราะว่ามือเขาจะพิการข้างหนึ่งจะจำได้เนี่ยแล้วร้ายมากเนี่ยกล้วยปิ้งตัวนี้ตัวนี้ปากสีแดงเนี่ยกำลังปีน
ที่เราพาเขาไปรักษาแยกตอนนั้นนะคะ
แล้วไมโล
โซดา
เดี๋ยวโซดาใช่โซดาเหรอนั่นลูกโซดา
ไม่ใช่นะโซดาค่ะ
ไหน
เอ้ยไม่ใช่ลูกโซดาโซดาอยู่ไหน
โซดาตัวนี้นี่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 โซดาตัวนี้
อ๋อนี่โซดา
นี่นี่เกาะอยู่ก็อยู่กัน happy เดี๋ยวจะลองนับให้ดูนะอภินับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30 31 32 32ตัวค่ะ
มีอยู่ในรังพอใช่ไหม
แน่ใจนะ ไม่มี นี่เหมือนจะมีตัวหนึ่ง
3 3 3 4 3 4
มีคู่หนึ่ง มีคู่หนึ่ง
3 5 3 6 36นะคะ36
36แล้วเหรอ ใช่เหรอวันนั้นแม่มานับได้ประมาณ30อ่ะ มันย้ายไปย้ายมามันนับยากมากอ่ะ
36
เดี๋ยวตอนถ้าย้ายไปบ้านใหม่นะเราจะมีที่ให้เขาดีกว่านี้คือก็จะเป็นกรงที่ใหญ่ที่เขาบินได้
แม่แอบสั่งซื้อกรงจากต่างประเทศมา
อ๋อใช่นอกจากไอ้ตรงกรงใหญ่อะเราจะมีกรงเล็กที่แบบสวยๆแล้วก็ตั้งมุมนั้นมุมนี้ สั่งซื้อลงเรือมาต้องสั่งนานมากก็ประมาณ
ถ้าลงเรือคืออะไรคะ
หมายถึงให้กรงอ่ะมันลงเรือมาแล้วเรือมันมาจากอเมริกากว่าจะแล่นมาถึงเมืองไทยอ่ะมันก็นานไงใช้เวลาเป็นเดือนแล้วกว่าที่แบบเรือจะออกก็อีกเป็นเดือนฉะนั้นแล้วกว่าเราจะได้กรงนะอีก4 เดือนบ้านใหม่จะเสร็จยังคะหรือว่ากรงมาบ้านใหม่ก็ยังไม่เสร็จฮะ
โอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ยังไม่เสร็จหรอกเชื่อแม่เหอะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวอัปเดตอีกนานเลยอะเนาะคงลืมๆกันไปละ
ยังไม่เสร็จแน่ สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
อ่ะโม่อยากมีส่วนร่วมเหรอ?